สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ เขาประทับใจอะไรในตัวคุณ และรู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ คุณเป็นคนสดใสร่าเริง น่ารักนะคะ มีพลังงานบวก ที่เยอะมากๆเลย แบบเวลาอยู่ใกล้แล้วเหมือนได้ซึมซับความสดใสอะ ได้ซึมซับพลังงานบวกๆ เวลาที่เขาหงุดหงิดหรือว่ารู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยล้าๆ ถ้าได้อยู่ใกล้คุณ ถ้าได้พูดคุยกับคุณ เขาจะรู้สึกเหมือนแบบ อารมณ์ดีขึ้น รู้สึกกระปรี้กระเปร่า รู้สึกแบบสดใสมากขึ้น อืม แล้วเขาก็มองว่าแบบ เออ คุณ คุณเป็นคนที่แบบอารมณ์ขันด้วยนะ คุยสนุกอะ ทำให้คนที่อยู่ รอบข้างรอบตัวยิ้มได้ โอ้ เนี่ย คุณเป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนที่มีลูกเล่น เป็นคนที่มีมุก มีความแบบ คือ คล้ายๆ จะเรียกว่าเป็นคนตลกไหม ก็ ก็ ก็ไม่ถึงขั้นแบบตลกขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันเหมือนแบบเป็นคนอารมณ์ดีอะที่แบบ เอ่อ รู้จังหวะ รู้ว่าจะพูดอะไรตอนไหน รู้จะ รู้ว่าควรจะแบบหยอดมุกตอนไหน แล้วแบบ เออ ทำให้ฮาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ เป็นคนที่เหมือนกับ ฉลาดพูด ฉลาดคุยด้วย รู้จักจังหวะในการพูด อืม แล้วคุณก็เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่ง หลายอย่าง บางคนก็คือมีความสามารถพิเศษ อ่า เช่น อาจจะ ร้องเพลงได้ ร้องเพลงเพราะอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเล่นดนตรีได้ หรืออาจจะเป็นพวกงานฝีมืออะไรอย่างเงี้ย อะไรที่มันเป็นเฉพาะทาง แล้วก็เป็น เป็นเรื่องของความสามารถพิเศษ เป็นอะไรที่ติดตัวมาอะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่สามารถทำได้กันทุกคน ไม่ ไม่เหมือนกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณมีอะไรแบบนั้นด้วยนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยคุณเหมือนแบบมีเซนส์ด้วยนะ <laughs> อันนี้จะเป็นเรื่องที่เขาประทับใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันเหมือนกับประมาณว่า คุณ คุณมีเซนส์ในเชิงที่ว่า เอ่อ ดูคนเก่ง ดูคนออก หรือว่าคุณฉลาดอ่ะ คุณเป็นคนฉลาด เป็นคนที่หลอกยากเหมือนกันนะ หรือว่าใครพูดอะไรแล้วคุณจะแบบ อืม อย่ามาหลอกฉันอะไรอย่างเงี้ย ฉันรู้ทันนะ อารมณ์นั้นนะคะ คุณเป็นคนฉลาด เป็นคนรอบรู้ เป็นคนที่แบบ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้อวดฉลาดนะ คุณเป็นคนที่ฉลาดแต่ว่า คือรู้ทันแหละ เหมือนรู้ทันไปหมดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้พูดออกมาทั้งหมด แต่พอถึงเวลาจริงๆคุณก็จะบอกว่าไม่ต้องมาหลอกฉันหรอก ฉันรู้แล้วแหละ อะไรอย่างเงี้ย ความสามารถหลากหลายด้วย อ๋อ เป็นคนโรแมนติก เป็นคนที่เวลารักใครแล้วคือทุ่มเทเต็มที่ เอาอกเอาใจเก่ง เอ่อ มีความเป็นคนรักที่ ที่ขี้อ้อน ขี้เอาใจ ที่ดูแลเอาใจใส่ แล้วก็โรแมนติก คือจะชอบทำอะไรดีๆ ทำสิ่งที่ ที่ทำให้คนที่คุณรักประทับใจอ่ะ คือคุณ คุณจะมีโมเมนต์แบบว่า อ่ะ อาจจะแบบมีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย เป็นเซอร์ไพรส์ที่คุณจะสืบมาว่า เช่นนะ อันเนี้ยสมมุติ สมมุติว่าคุณ เอ่อ แฟนคุณชอบอะไร คุณจะสืบมา คุณจะแอบดู แอบสังเกตการอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอถึงจังหวะดีๆ ถึงช่วงเวลาดีๆ คุณก็อาจจะมีแบบทำเซอร์ไพรส์หาของที่เขาชอบมาให้ หรือว่า หรือว่ารู้ว่าเขาชอบ ชอบอะไร ชอบสถานการณ์แบบไหน สมมุติเขาชอบดูพลุ เขาชอบเวลาที่แบบ เออ ดอกไม้ไฟมันแบบมันแตกออกมา มันสวย มันสวยดีอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะแบบแอบจองทริปจองทัวร์พาเขาไปดูงานดอกไม้ไฟอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นน่ะ เออ อะไรที่แบบโรแมนติกน่ารักน่ารักคุณจะชอบทำให้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาประทับใจมากๆนะคะ แล้วคุณน่ะเป็นคนที่ เอ่อ รักครอบครัวด้วยนะคะ ดูแลครอบครัวดี แล้วก็เหมือนบางคนหรือหลายๆคนเนี่ยมาจากครอบครัวที่ค่อนข้างอบอุ่น ครอบครัวที่แบบเต็มไปด้วยความรัก แล้วคุณได้รับความรักอย่างเต็มที่ คุณก็เลยเป็นคนที่มีความรัก แล้วก็สามารถเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวคุณได้ด้วย โห คุณเป็นคนที่ดูเพียบพร้อมนะคะ เพียบพร้อมทั้ง เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างอะ ดู ดูพร้อม ดูสมบูรณ์แบบ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ น่าเข้าหา น่าเข้าใกล้ รูปร่างหน้าตาฐานะ การศึกษา สติปัญญา ความคิด ทัศนคติ คือ คืออยู่ในระดับเลเวลที่แบบดีหมดเลยอะ อืม <laughs> เรียกว่าพร้อม พร้อมมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบดูแลตัวเองดี ดูแลตัวเองเป็น รักตัวเองเป็นนะคะ จะเรียกว่าเป็นคนช่างเลือกด้วยไหมก็ได้นะ เป็นคนช่างเลือกอยู่เหมือนกันนะ คุณเนี่ย แต่ว่าคุณจะเป็นคนที่เลือกสิ่งที่ดีๆ เลือกคนที่ดีๆ ให้เข้ามาในชีวิต ให้อยู่ในชีวิต ไพ่ที่ออกมาแต่ละใบเนี่ย ดีๆทั้งนั้นเลยนะ ก็โอเคแหละ ก็เข้าใจได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูต่อว่า แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ Queen of Pentacles อุ้ย Magician ตรงกันสองอันเลยอะ Magician อืม ไม่ธรรมดานะ โอ้โห โอเค ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ เขารู้สึก หลงไหลได้ปลื้มคุณมากๆนะ เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่พิเศษมากๆในชีวิตของเขา การที่เขาได้เจอคุณเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ จะเรียกว่าเขาคาดการไว้ไหม เขาก็ไม่ได้คาดเอาไว้ขนาดเนี้ย ก็คือคุณ คุณค่อนข้างตรงสเปคเขา แต่ว่า คือเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องเจอคนที่แบบ ใช่เป๊ะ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 แบบเนี้ย แบบคุณเนี่ย หรือว่าคนที่ดีขนาดเนี้ย ที่ข้อดีทุกอย่างมันจะมารวมอยู่ในคนคนเดียว แล้วแบบตรงใจตรงสเปคถูกใจไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณเป็นคนที่เรียกว่ามีค่าสำหรับเขาอะเป็นคนสำคัญ เป็นคนที่มี มีอิทธิพลต่อความรู้สึกเขามากๆด้วยนะ แล้วก็มีค่ามากๆ ที่เขาแบบรู้สึกว่า ไม่อยากจะสูญเสียไป อยากที่จะเก็บรักษาคุณเอาไว้ แทบจะยกคุณคุณขึ้นหิ้งเลยด้วยซ้ำ <laughs> เออ แล้วจะบอกว่าที่คุณสองคนนะต้องมาเจอกันหรือได้เจอกันนะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า เออ มัน มัน มันเหมือนกับว่า ทุกอย่างถูก ถูกลิขิตเอาไว้แล้ว ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว จากโชคชะตา จากอะไรก็แล้วแต่อะค่ะ ที่เหมือนกับว่าเขาจะต้องให้คุณสองคนน่ะ ต้องได้มาเจอกันในช่วงเวลานี้ และได้ สานสัมพันธ์กัน คุณอาจจะเป็น เนื้อคู่ เป็น soulmate เป็น twin flame อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ได้มาเจอเจอกันเพื่อที่จะได้กลับมา reunion กลับมา reunion กลับมาเป็น ส่วนเติมเต็มของกันและกัน และทำให้ชีวิตของกันและกันดีขึ้น หรือเติบโตขึ้น ไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มาเป็นอะไรที่ช่วยส่งเสริมกันและกัน เขา จะบอกว่ารักก็ได้นะ ถึงแม้จะไม่มีไพ่ถ้วยออกมาเลย แต่เราก็มีความรู้สึกว่าไอ้ความรู้สึกที่มันดีมากๆแบบเนี้ย จะเรียกว่ารักเลยก็ได้ แต่ว่า มันอาจจะยังติดอยู่นิดนึง คือ เขาอะ เขามองว่าคุณดีมากๆไง ด้วยความที่เขามองว่าคุณดีมากๆ เขาอยากมีคุณอยู่ข้างๆ อยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา อยากร่วมอนาคตกับคุณ อยากมีอนาคตร่วมกันกับคุณ ถามว่าเขามองเห็นไหม อนาคตร่วมกันกับคุณ เห็น แต่เขายังรู้สึกว่าตัวเขาอ่ะยังต้องทำอะไรมากกว่านี้ ยังต้องพัฒนาตัวเองมากกว่านี้ ต้องดีขึ้นมากกว่านี้ คือเขายังรู้สึกว่า โอเคแหละ เขา เขาเห็นเป้าหมายละ เขาเห็นคุณเนี่ยเป็นเป้าหมาย ว่าเออคุณอยู่ในจุดที่ดีแล้ว เขาจะต้องดีขึ้นกว่านี้ เพราะเขารู้สึกว่าตอนเนี้ย เขาอาจจะยังไม่เหมาะกับคุณ หรือว่า ยัง ยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองมากพอ ยังมีความลังเล ยังมีความแบบไม่แน่ใจ แต่ถ้าเขา ไปพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ ให้เป็นคนที่ดีขึ้น รวมทั้งทัศนคติอะไรต่างๆนะคะ ความคิดของเขา ชีวิตความเป็นอยู่ การงาน การเงิน อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คือเรา เราไม่แน่ใจนะว่าเขาคิดเรื่องอะไรบ้าง ที่เขารู้สึกว่ามันยังไม่พอ มันยังไม่คู่ควร ยังรู้สึกด้อยกว่าคุณ ยังรู้สึกว่า เอ่อ ยัง ยังไม่ ยังไม่เหมาะสมที่จะไปอยู่เคียงข้างคุณ แต่ว่า ไม่ว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ย มันมีอะไรบ้างก็แล้วแต่ เขาคิดว่าเขาจะต้องทำให้ได้ เขาจะต้องพัฒนาตัวเอง พัฒนาในด้านนั้นๆที่เขายังขาดอยู่อะค่ะ ให้ได้ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย ฉันด้อยกว่าเขา ฉันปล่อยเขาไปดีกว่า ฉันยอมแพ้แล้ว ฉันไม่เอาแล้ว ไม่ใช่ เพราะอย่างที่บอกว่าการที่คุณสองคนได้มาเจอกันอะ มันเหมือนกับว่าเข้ามาเพื่อผลักดันกันและกัน อย่างกรณีเนี้ย คุณเข้ามาในชีวิตของเขา ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมีคุณอยู่ข้างๆ แต่คุณดีเหลือเกิน คุณดีอย่างนั้น คุณดีอย่างนี้ แล้วเขารู้สึกว่าเขายังดีไม่พอ มันเป็นแรงกระตุ้นให้เขาอะรู้สึกว่า เขาจะต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เนี่ย มันเป็นส่วนที่เข้ามาส่งเสริมกันและกัน คุณทำให้เขารู้สึกอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วเขาจะทำได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นพลังงานที่ดีนะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ก็คือสรุปง่ายๆก็รักแหละ รักชอบแล้วก็ปรารถนาดี อยากอยู่เคียงข้างคุณ อยากจะเป็นคนที่เป็น ทั้งคนรัก เป็นทั้งเพื่อนคู่คิด เป็นคนที่เหมาะสม เป็นคนที่คู่ควรกับคุณ คุณสองคนอาจจะอยู่ห่างไกลกัน หรือว่า อยู่คนละทิศคนละทาง หรือมีความแตกต่างกันมากๆ หรือว่า เออ <laughs> ทำไมหรือไปเยอะจัง คือหรือ เอ่อ ชีวิตคุณกับชีวิตเขาอะ มันเหมือนกับว่ามันไม่น่าจะมาเจอกันได้ แต่มันก็บังเอิญมาเจอกันด้วย อะไรบางอย่างชักนำพา ให้คุณสองคนได้มาเจอกัน อาจจะเจอกันในเหตุการณ์หรือ เอ่อ หรือสถานการณ์แปลกๆอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณกับเขาเหมือนอยู่คนละเหมือนอยู่คนละโลกอะไม่น่าจะมาบรรจบกันได้ ไม่น่าจะมาเจอกันได้ แต่ว่าเออก็มาเจอกัน แล้วก็ดันมีความรู้สึกดีๆต่อกันอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะอ่ะ ประมาณนี้จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ